นี่อาการของพ่อไปแล้ว นี่เสียงพ่อทำไฟ นี่แม่ไม่เห็นพ่อ
สร้างบ้าน
พ่อทำไฟอยู่ ไฟมืด นี่ดูอาการพ่อเดินฉากละ นั่น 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 อะไรล่ะ เห็นไหม พอพ่อเดินผ่าน โอ้โห ไปแล้ว พ่อไปแล้ว มา มันนอน นอน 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 นอน
โอ้โห
โอ้ โอ้ ได้ยินแค่เสียง โอ้ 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 ไหน ไหน พ่ออยู่ไหน โอ้ พ่ออยู่ไหน ไหนล่ะ ไปแล้ว พ่อไปแล้ว <laughs> นะ พอพ่อไม่ได้ยินเสียงพ่อ อ่ะ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว อ่ะ พ่อเดินผ่าน <laughs> อะไรล่ะลูก ระแวงนะ จ๋า ทำไมครับ เอาไข่มาอวด นั่น พ่อเดินผ่านอีกแล้ว ฮะ ฮะ อย่าทะเลาะกัน ไปแล้วเนาะ เอา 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 อะไรกันคะ อะไรกันคะ